สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอเชิญท่านชมพระเครื่องที่ทรงคุณค่าเหมือนหยิบส่องด้วยมือท่านเอง พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ สวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระประจำวัน เจ้าคุณศรีสน แห่งวัดสุทัศน์นะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าพระกริ่งแห่งวัดสุทัศน์นะครับ ที่สร้างโดยพระสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ เป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับ แล้วผู้ที่ได้อยู่ช่วยนะครับในการดำเนินพิธีในการจัดสร้างนะครับ ก็คือเจ้าคุณศรีสนนะครับ แห่งวัดสุทัศน์ ซึ่งในการสร้างพระเครื่องนั้นนะครับ ก็จะมีการส่งต่อนะครับ ของชนวนอิทธิวัตถุนะครับ ที่ได้สร้างพระแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ จากสมเด็จสังฆราชแพรก็ต่อจนมาถึงเจ้าคุณศรีสนแห่งวัดสุทัศน์นะครับ เพราะฉะนั้นพระที่สร้างนะครับ โดยท่านเจ้าคุณศรีสนเนี่ย ก็จึงเป็นที่นิยมมากนะครับ ด้วยเช่นกันนะครับ ครับมาเช็คขนาดพระกันนิดหนึ่งนะครับ พระองค์นี้ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ กว้างนะครับประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ สูงนะครับ ประมาณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ทำพิธีเททองหล่อขึ้นนะครับ ในประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เป็น พระประจำวันที่มี ตั้งแต่วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์นะครับ ครบทั้งเจ็ดวัน องค์นี้เป็น ปาง ห้ามสมุทรนะครับ เป็นพระประจำวันจันทร์ ครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพรวมองค์พระกันนะครับ ชมภาพรวมองค์พระ ครับ ชมภาพรวมองค์พระนะครับ เป็นพระเครื่อง เนื้อโลหะทองเหลือง อยู่ในอริยบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นเสมอพระอุระนะครับ ตั้งฝ่าพระหัตถ์ ยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกริยาของการห้าม ท่านจะเห็นพุทธลักษณะนะครับ เป็นประทับยืน บนดอกบัวนะครับ บนฐานดอกบัว เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ สีเหลืองอมเขียว ตามประวัติ พระพิมพ์นี้นะครับ เป็นพระที่ ทรงแสดงปาฏิหาริย์นะครับ ในเรื่อง การห้ามน้ำนะครับ เนื่องจากท่านไป เทศโปรดนะครับ กับเหล่าชฎิลนะครับ ห้าร้อยคน นะครับ ในแคว้นมคธ ซึ่งก็นับถือพญานาคนะครับ ซึ่ง ใน การเทศโปรดนั้นนะครับ ก็ มีพญานาคที่ไม่ ยังไม่เชื่อถือเนี่ยนะครับ ได้ สั่งน้ำนะครับ ให้เข้ามาท่วม ทับกำแพงนะครับ ในสถานที่ที่ท่านประทับอยู่ นะครับ พระองค์จึงทรงห้ามน้ำเข้ามาท่วมที่สำนัก อรุเวลากัสสปะ นะครับ ต่อมาเหล่าชฎิลก็พากันพายเรือ เข้ามาดูรู้สึกอัศจรรย์ยิ่งนะครับ แล้วก็ ต่างก็ สยบนะครับหมดพยศยอมเป็นศิษย์อยู่ในพุทธโอวาทนะครับแล้วก็ ขออุปสมบทในพุทธศาสนานะครับ อันนี้ก็จะเป็น อิทธิปาฏิหาริย์ของพระปางห้ามญาตินะครับซึ่ง เป็นพระปางประจำผู้ที่เกิดวันจันทร์ ครับเดี๋ยวเรามาเจาะ ลึกเนื้อพระกันดูนะครับว่ามีเนื้อพระเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ช่วง เจาะลึกเนื้อพระ ครับเรามาชมเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ เป็นพระเครื่อง เนื้อทองเหลืองนะครับ สีโลหะ ออกเหลืองอมเขียว นะครับ มีพุทธลักษณะ งดงามชัดเจนนะครับดูจาก พิมพ์พระนะครับมีความงดงามชัดเจน ท่านจะเห็นคราบ เบ้านะครับ จากการหล่อนะครับสีดำๆนะครับอยู่ตาม ซอกลึกทั่วไปนะครับ ในองค์พระเนี่ยนะครับ ร่องระหว่างดอกบัวกับ เท้านะครับเนี่ยนะครับ ตามร่องลึก ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ผิวโลหะ จะขรุขระนะครับไม่ราบเรียบ เนื่องจากเป็นการหล่อแบบ หล่อโบราณนะครับ นะครับ การหล่อโบราณนะครับ ถือเป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ ที่นำมาให้ท่านได้ ชม เพื่อใช้เป็นข้อมูลนะครับในการ ศึกษาสะสมพระเครื่อง พระบูชาไทยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด หากชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ผมจะนำพระเครื่องที่ ทรงคุณค่า มาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun และศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือ คู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ศึกษาสะสม หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระเครื่องทุกองค์ ครบทั้งหกมิติ ให้ท่านได้ศึกษา ครบทุกมุมมอง หนังสือพระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล ศึกษาเจาะลึก เกี่ยวกับพระพุทธชินราชใบเสมา หนังสือเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชิน หนังสือรวมภาพพระเครื่อง คุณค่าเหนือกาลเวลา หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร เรียนรู้เจาะลึก พระปางลีลาเมืองกำแพงเพชร นิตยสาร A Amulet online นิตยสารสื่อกลางการศึกษาสะสม ปล่อยเช่าโชว์ สำหรับคนรักพระเครื่อง หนังสือพระเครื่องกับนักบริหาร นักบริหารที่ชื่นชอบพระเครื่อง เราสามารถเรียนรู้ พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร เพื่อสร้างความสำเร็จ ที่มีประโยชน์ได้ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ หนังสือท่องไปกับมือถือ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นผลงานเพียงบางส่วน ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ ในชื่อ Worapas Boonmun ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ มุ่งหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งหวัง ดังปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ